อยากเล่นนะน่ะอยากเล่นนะ
<laughs> อยากลองของกันอ่ะ
อยากเล่นอยากเล่น อยากเล่นอยากเล่น
เหงามานาน มึงถามคนเคยแต่งตัวไงเดี๋ยวกูเข้าไปขายก่อนเลย
อ่ะเดี๋ยวนะถ้าผมโทรไปเขาก็รู้ดิ
เออว่ะคนไหนวะ
อันนี้ผมเป็นคนขายไหมล่ะแล้วบอสขอเขาอ่ะ
โอ้ไม่เอา
อ่ะอันนี้มาตเอาลองดู
ไม่
ลองดู
ไม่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 
ลองดูไม่มันมันต้องเป็นอย่างนี้เพราะผมเป็นคนติดต่อไง
อ่ะเออเอออ่ะได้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 
เออเออได้ได้ โอ้คุณน่ารักอ่ะ คุณน่ารักอ่ะ
ไหนอยู่ไหน
หัวฟ้าหัวฟ้า
เฮ้ย ผมรักที่คอกวัวเอ้ย
ตรงไปเลยตรงไปเลย ใครเขาแห่ลำวงกันอยู่ตรงนั้นวะนะ หึ
อืม
อ๋อแรมแรม
โอ้ยถ่ายห่างดีกว่าถ้างั้น
เออแต่เขาถามซีเรียสมากเลยนะเขาอยากเคลียร์ปัญหา
โอ้ย นั่นไงเคลียร์อะ
เฮ้ยไม่ไม่เคลียร์ไหน
จากใครไม่รู้ไงไอ้
อ๋อนู่นนู่นนู่นข้างหลังข้างหลังเดี๋ยว
เบอร์เอาก่อนเลย
บัตรบัตรละ
เอาชิบหายแล้วเด็ก
บัตร บัตรแฟชั่น
วิ่งไปหน้าตั้งเลยเดี๋ยวกูไปจัดรถทหารแล้วกูค่อยวิ่งเนียนเนียนวิ่งไปตาม
แล้วเดี๋ยวผมชวนคุยไว้ก่อนนะ
เออ
พี่ โอ้โหโอ้โหพี่พี่ พี่หยุดเถอะผมขอร้องนะ
ผมเลขกระเป๋า แปดสองเจ็ดครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
อ๋อนี่ครับสวัสดีครับ
โอ้ พี่ชายเสียงเท่จัง
ขอขอบคุณมากครับ น่าจะเท่เหมือนหน้าตา
เอ้ย พี่ชายชื่ออะไรครับนี่
อ๋อผมชื่อชักครับ
กระเป๋าอะไรนะครับ
ห้าเจ็ดหนึ่งนะ
อ้าวสวัสดีครับทำอะไรกันครับเนี่ย
ครับ อ๋อขายบัตรแฟชั่นนะครับ
ขอบคุณค่ะ
ขอบัตรแฟชั่นซะด้วยผมอยากผมไม่เคยมีแฟชั่นใส่เลยครับขอขอบัตรสักอันได้ไหมครับ
ต้องขอคุณผู้หญิงครับผมขายไปแล้วครับ
เออผมขอบัตรแฟชั่นสักอันได้ไหมครับ
คุณไม่เคยแฟซื้อแฟชั่นเหรอครับ
พี่พี่ทรายจะเอาบัตรแฟชั่นไปทำอะไรใบหนึ่งนะ
อยากอยากลองถือครับไม่ไม่เคยมีนะครับ
นายไม่เคยใส่แฟชั่นเหรอ
ใช่ครับไม่ไม่ไม่เคยขอขอสักอันได้ไหมครับบัตรบัตรแฟชั่นสักอัน
นี่ไงพี่คนนี้มีเยอะ
เออเราขายให้ผู้หญิงคนนี้หมดแล้วอะ
โอ้ย ขอขอขออันหนึ่งได้ไหมครับผม มันต้องเก็บกี่อันนะครับถึงจะแลกได้อะ
มันก็มีหลายอันนะพี่ต้องไปดูก่อนว่าพี่พี่ทรายอยากได้ได้อะไร อยากได้รูปอันไหน
ขอขอ
น่าสงสารเขาเนาะ นายอยากได้แฟชั่นอันไหนอะ
พี่เลขอะไรอ่ะ
ขอแค่แค่แค่บัตรนะครับอันอันเดียวก็ได้ครับเดี๋ยวผมไปดูเองก็ได้ครับ เออเจ็ดสี่เจ็ดครับ
แต่รอบหน้านายต้องถ้านายอยากได้นายต้องเปิดกาชาน่ะ เพราะว่าเขา
<laughs>
แต่ว่าเขาเปิดกาชาได้กันไง
โอ้โหบัตรแฟชั่นเป็นงี้นี่เอง
ใช่ครับ เออคุณครับไว้ขอบคุณมากนะครับ
สุดยอดจริง
สงสารเขานะ
พี่ทราย อย่างน้อยมันก็มีประโยชน์นะนะ พี่เอาไปทำปุ๋ยได้
เอามันไม่ใช่บัตรแฟชั่นนะครับอันนี้อันนี้ใช่ไหม
ใช่ มันคือแบบแฟชั่นไง
อ๋อมันเอาไปทำปุ๋ยได้ใช่ไหมครับ
ใช่เนี้ย
อ๋ออันนี้ชื่ออะไรครับเนี่ย
โหลดเสื้ออาร์ตี้นะ
โหเหมือนไอ้นี่เลยอะเสียงเหมือนไอ้นั่นเลยอะลูกกะตีอะ ขอขอบคุณมากครับขอตัวก่อนครับ
ครับ
สุดยอดไอเด็กคนนี้มันมีกลิ่น โอ้ยโดนตีนนี่สัตว์ให้ขี้เขาเดี๋ยวเดี๋ยวโดนกระทืบเบี้ยดีกว่า เออเหมือนมูมินเนาะ ใช่ไหมเหมือนเนาะ รู้ใช่มูมินวะไม่น่าใช่อ่ะ ไอสัตว์เอ้ยเด็กมันหัวบอดจังวะ งกแน่ กูว่าการ character การขอของกูน่าจะไม่ได้วะ เหมือนเด็กมันรู้กลิ่นอะ
ได้มาใบนี้ใช่ไหม
อือหือได้ขี้มาก้อนหนึ่ง
อะไรนะไอ้สัตว์ง่ายขี้มากู
นะ สุดยอดจริง